ครับ ต่อไปจะเป็นการทำงานในส่วนของการบันทึกกิจกรรมทั่วไปนะครับที่ไม่มีคะแนนความดีนะฮะก็จะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ที่หน้ารายการหลักนะฮะก็คือหน้านี้นะครับให้เลือก เมนูที่ชื่อว่าการบันทึกกิจกรรมและความดีนะครับ จากนั้นก็จะเห็นเมนูย่อยนะครับสามเมนูขึ้นมานะครับให้เลือกเมนูย่อยที่ชื่อว่าบันทึกกิจกรรมอื่นๆนะครับในขั้นตอนที่สองนะครับ พอเลือกเข้าไปปั๊บก็จะขึ้นมานะฮะก็คือหน้าแบบฟอร์มขึ้นมาในขั้นตอนที่สามเราก็จะกรอกข้อมูลนะฮะที่เราจะบันทึกเข้าไป นะฮะเช่นนะครับแล้วก็ลองใส่ข้อมูลเข้าไป นะครับเมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สี่ก็คือกดปุ่มบันทึกตรงนี้นั่นเอง นะครับ เมื่อกดปุ่มบันทึกเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเมนูกลับไปนะครับพอกดเมนูกลับไปปั๊บนะครับ ขั้นตอนที่ถัดไปขั้นตอนที่หกนะครับขั้นตอนที่ห้าเมื่อสักครู่นี้คือกลับกดเมนูกลับไปขั้นตอนที่หกก็คือเราก็จะแสดงกิจกรรมที่เราเพิ่งใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโดยการไปเลือกเมนูข้างบนก็คือเมนูที่ชื่อว่าแสดงกิจกรรมทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเลือกแสดงกิจกรรมทั้งหมดนะครับระบบก็จะไปดึงข้อมูลของทุกกิจกรรมเลยของทุกท่านเข้ามาเลยนะฮะคราวนี้เพื่อเราจะตรวจสอบว่าข้อมูลที่เราใส่เข้าไปแล้วเข้าไปจริงหรือไม่นะครับก็ให้เลือกเมนูข้างล่างที่ชื่อว่ากิจกรรมของตนเอง นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลที่เราเพิ่งใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการบันทึกกิจกรรมทั่วไปแบบไม่มีคะแนนความดีครับ